คู่มือเลี้ยงดูโอกาส อุปกรณ์ที่ต้องใช้ มือเปล่า
ลูกไก่
รำข้าว
วิทยุ
แล้วก็ที่เปล่า
ไก่จะแข็งแรง ต้องกินรำข้าวออร์แกนิก
สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องปล่อยไก่ให้มันออกมาวิ่งมาราธอนบ้างครับ ปะ strong strong เร็ววิ่ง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 
ครูบอกว่าถ้าเราเปิดเพลงให้ไก่ฟังไก่จะมีความสุขและออกไข่ให้เรา พวกผมชอบมาดูเวลาที่ไก่ออกไข่ครับ แต่เงียบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไก่ตกใจ เย้
ไข่ออกมาใหม่ๆนะคะ อุ่นๆค่ะ
อย่าปล่อยให้รอยยิ้มและโอกาสของพวกเขาหยุดอยู่แค่คลิปนี้ เชลเติมสุขเติมโอกาส ทุกการดู ไลค์ แชร์ มีค่าเท่ากับ 1 บาท เชลบริจาคให้กับโรงเรียน 8 แห่งใน 8 จังหวัด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและทักษะอาชีพของเด็กๆ หรือร่วมเติมโอกาสได้ทุกวันศุกร์ตลอดเดือนธันวาคมนี้ที่ปั๊มเชล
มีตอนอื่นอีกนะ รู้ยัง แล้วเจอกัน